เราจ่าย National Insurance กันมาตลอดชีวิตการทำงาน โดยที่เราเชื่อว่ามันจะการันตีเงินบำนาญรัฐให้เราใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าในความเป็นจริงที่น่าตกใจก็คือ มันไม่ใช่กองทุนบำนาญค่ะ แต่ว่ามันถูกนำไปใช้ให้กับผู้เกษียณในปัจจุบันนี้ มันเป็นเพียงแค่คำสัญญาเท่านั้น เงินที่เราจ่ายไปได้ถูกใช้ทันทีสำหรับจ่ายให้กับคนที่เกษียณในปัจจุบันนี้ นั่นหมายความว่าไม่มีการรับประกันการจ่ายเงินในอนาคตให้กับเรานะคะอันดับที่ 9 ภาพลวงตาของเงินบำนาญรัฐ National Insurance หรือว่า NI ที่เรารู้จักค่ะ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างของประชากรหรือว่านโยบายเปลี่ยนไป เราก็อาจได้เงินบำนาญน้อยลงมาก หรืออาจจะไม่ได้เลย สิ่งที่ควรทำคืออะไรก็คือ ให้เรามองเงินบำนาญของรัฐนี้เป็นแค่โบนัสค่ะ ไม่ใช่แผนหลัก แล้วก็สร้างกองทุนเกษียณอายุระยะยาวของเราเองผ่าน ISA หรือว่ากองทุนบำนาญส่วนบุคคล ลงทุนสม่ำเสมอ เพราะว่าเวลาคือตัวคูณความมั่งคั่งที่ดีที่สุดของเรานั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะมี pension ที่เราจ่ายเอง เราก็จะรู้นี่ว่าเงิน pension เนี่ยมันอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับการฝากเงินเกษียณที่เราเห็นเป็นตัวเลขได้ NI ที่เราจ่ายก็ถูกหักออกไปจากเงินเดือน มันก็เป็นภาคบังคับอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเงินตรงนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไปไหนใช่ไหมคะ แต่หมอมคิดว่าเขาคงจะไม่ผิดสัญญาหรอกมั้งคะทุกคน ส่วนใหญ่เขาก็จ่ายกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ ก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ